Per diventare campione non basta essere veloce. Devi dimostrare ogni giorno la determinazione che serve per essere il più veloce. Quando salgo in sella emerge un Enea diverso. La bestia.
มาครับคุณผู้ชม MotoGP สนามที่ สิบสี่ Hungarian Grand Prix ครับ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยเกมที่เข้มข้นแล้วก็มันมากๆครับ ที่บาลาทอนพาร์คเซอร์กิตในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ สนามใหม่เอี่ยมเลยครับ ใหม่ถอดด้ามของ MotoGP ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง พาทุกท่านไปที่บาลาทอนพาร์คครับ นี่ครับ Hungarian Grand Prix ครับ สนามที่ สิบสี่ ของฤดูกาลก็เป็นการ comeback กลับสู่ปฏิทินการแข่งขันในรอบ สามสิบสาม ปีครับ สำหรับประเทศฮังการี แล้วดูบรรยากาศคึกคักมาก คนเยอะนะครับ จริงๆแล้วในวันวันศุกร์กับวันเสาร์คนไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ไม่ค่อย crazy เท่าประเทศไทยนะครับ แต่ว่าในวันอาทิตย์เนี่ยแฟนๆเข้ามากันค่อนข้างเยอะเลย ผู้ชายคนนี้ครับ ช่างภาพที่หวาดเสียวที่สุดเมื่อวานโดนรถแข่งของเปโดรคอสตาบินขึ้นไปทักทายด้านหลังนะครับ ดีว่าไม่โดนเขา โอ้โห หันมายกนิ้วให้เลย นี่ครับ ฟาบิโอกาตาโรโดน long lap penalty นะครับ จากการที่เข้าโค้งแรกอันตรายในรอบ sprint ครับ นี่ครับ เจ้าตัวหันไปยิ้มขำๆเลยนะครับ ก็ให้เหตุผลนะครับว่าจังหวะเบรกอะที่โค้งหนึ่งนะครับ มันไปเหยียบเข้ากับพื้นที่ที่เป็น dirt คือมีเศษแบบ ทั้งฝุ่นทั้งโคลนติดอยู่ตรงนั้นนะครับ มันสกปรกแล้วเบรกไม่อยู่ครับ ตัดสินใจปล่อยเบรกเพื่อที่จะหลบเพื่อนแล้วก็ ออกลายนอกไปนะครับ แล้วข้างหลังเนี่ยมีอยู่อีก สองสาม คนนะครับ หลบไม่พ้นสุดท้ายไปชนกับบาสเตียนินี่ ขณะที่คนนี้ครับ สำหรับอเล็กมาเกสโดนปรับ สาม grid start มาดูตัวเลือกยางหน่อยนะครับ soft medium hard ยางหน้าแล้วก็ soft medium hard ยางหลังนะครับ แก้มยางฝั่งซ้ายจะแข็งกว่านะ เพราะว่ามี โค้งซ้ายมากกว่านะครับ grid start ครับคุณผู้ชมมาดูหลังจากที่มีการปรับ grid แล้วนี่คือ Official ครับมาร์คเจ้าของ pole นะครับ ข้างๆเป็นเบสเซคคีแล้วก็ฟาบิโอดิจิอานันโตนิโอนะครับ ตัวเลือกยางเนี่ยมาร์คใช้ medium medium ตั้งแต่รอบของการ warm up นะครับ ในขณะที่ เบสเซคคีกับดิกเจียครับตัดสินใจเลือกใช้ยาง medium แล้วก็หลัง soft มาดูต่อครับบาเซนินี่สี่นะครับ มอเมลลี่ห้าแล้วก็กวาตาโร่หก เจ็ดเป็นเปโดคอสตาแปดเฟเมลเดเกครับอันดับที่เก้าเนี่ยเป็นของลูก้ามารินีนะครับใน grid start grid ที่สิบโจอันเมียครับสิบเอ็ดโปอิสปากาโรสิบสองแบรดบินเดอร์ครับ เปโกมานาย่าได้ขยับขึ้นมาสอง grid นะครับขึ้นมาอยู่ grid ที่สิบสาม สิบสี่อเล็กมาเกสครับโดนปรับลงมาสิบห้าราอูเฟรนเดส ฮอเก้มาติน grid ที่ สิบหก ครับ สิบเจ็ด แจ็คมิลเลอร์ สิบแปด โยฮันซาโก้ครับ สิบเก้า มิเกลโอลิรา ยี่สิบ อเล็กซ์วิน แล้วก็ปิดท้าย grid start นะครับอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด โดยไอโอกุระ นี่ครับตัวเลือกยางในแถวหน้า จริงๆแล้วก็น่าเสียดายแทนฟาบิโอ ดิเจนันโตนิโอนะครับ รถแข่งไปมีปัญหาในช่วง Sighting Lap ออกไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ครับ ก่อนแข่งสนามนี้คุณผู้ชมนะครับ มาร์คมาเกสเนี่ย นำโด่งออกไปนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คะแนนจากน้องชายก็คืออเล็กมาเกสแล้ว แล้วก็ชัยชนะเมื่อวานนี้ด้วยนะครับในรอบ sprint เปโก้เมนายากูไม่กลับเลยนะครับ ตามอยู่ สองร้อยเก้า แล้วก็โดนเบเซคีไล่เข้ามา สี่สิบ คะแนนด้วยนะครับ เพื่อเพื่อลุ้นดับ สาม สุดท้าย warm up lap ออกไปครับ ก็ ฟาบิโอ ดิเจนันโตนิโอนะครับ ร่วมกับทีมงานก็ตัดสินใจที่เอารถออกมาใน pit lane ครับ แล้วก็จะต้องออกสตาร์ทจาก pit lane เพื่อเปลี่ยนรถคันใหม่มาครับ มาร์คมาเกสมาประจำ grid เท่ากับว่าแถวหน้ามันจะมีช่องโหว่อยู่ใน grid ที่ สาม ครับ ข้างๆมาร์คก็จะเป็น มาโกเบเซคี เข้ามาแล้วครับดิกเจีย เปลี่ยนรถครับ ไปออกสตาร์ทจาก pit คนที่ออกตัวมาได้ดีคือมาโกเบเซคีครับ แล้วก็ขึ้นนำได้ก่อนครับ มาร์คมาเกสไปพลาดโค้งสองต่อสามครับทำให้หลุดลงไปอยู่อันดับ สาม เลยครับ อยู่ข้างหลังแฟรงกี้มอร์บิเดลลี่ และจังหวะนี้ครับ เอเนบาเซนี่ล้มครับตรง chicane ถลายขวางมา โอ้โห น่ากลัวมากครับ โชคดีนะเพื่อนหลบกันทัน แล้วก็จังหวะมันไม่ได้กัน ก็ทำให้ไม่มีใครชนซ้ำ ถ้าชนซ้ำเข้าไปนี่อันตรายมากครับ สำหรับบาสเตีย คือแกก็พยายามครับ เพราะว่ารู้ว่ามี double long lap ติดตัวครับ มาจาก sprint ใน sector สาม ครับ บาสเตียนินี่ อเล็กมาเกสก็ล้มครับ ในช่วงต้น race กวาตาโร่ long lap penalty นะครับ ติดตัวอยู่ก็ต้องเข้าครับ นี่ครับจังหวะของอเล็กซ์ล้มเองครับ อเล็กซ์พยายามจะไล่ขึ้นมาครับ โดนปรับสามกิจเขาก็ ร้อนรนนิดนึงครับ จะไล่ทำอันดับตั้งแต่ช่วงแรก ผ่านไป สาม รอบครับ เบเซคีนำแล้วก็ กด fastest lap ออกมาครับ ในขณะที่มาร์คมาเกสบีบระยะเข้ามาหาแฟรงกี้มอร์บิเดลลี่ได้เรื่อยๆ ส่วนคู่นี้ครับล้มลงไปด้วยกันใน sector สองครับ ตอนแรกก็ตกใจว่าชนกันหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วคนละเคสเลยนะครับ ราอูล้มก่อนนะครับ แล้วโจอันเมียก็ล้มตามเข้ามาที่โค้งนี้ long lap penalty ของฟาบิโอกวาตาราโรครับ long lap ที่นี่ก็ถือว่ากว้างพอสมควร นี่ครับจังหวะล้มของโจอันเมียกับราอู แซงขึ้นมาได้ครับมาร์คมาเกส ในรอบที่ สี่ นี่ครับสลับซ้ายแซงก่อนเข้า chicane เลยครับ พอแซงได้มาร์กก็เริ่มที่จะทำ fastest lap ครับ กดเวลาไล่เข้ามาต่อเนื่องครับในขณะที่แจ็คมิลเลอร์ครับล้มลงไป sector หนึ่งครับ แล้วมาร์คมาเกสพยายามครั้งแรกครับที่โค้งหนึ่งจะแซงเบสเซคคีครับจ่อติดมา ไหลลึกนะครับเข้าไปที่โค้งหนึ่งแต่โดนสอดในแซงคืนครับเบสเซคคีลายดีกว่ากลับมาปิดได้ในโค้งสอง มาร์คมาเกสไล่ตามติดครับแล้วก็มีเปโดรคอสตาเนี่ยบีบระยะเข้ามาหาเหลือแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับฉะนั้นมาร์คมาเกสจำเป็นจะต้องแซงให้เร็วที่สุดเพื่อหนีออกไปครับไม่งั้น จุดเปลี่ยนนะครับตัวเปลี่ยนเกมอาจจะมีเปโดรคอสตาเข้ามาบี้ได้แล้วมาร์คครับ แซงจุดเดิมครับโค้งหนึ่งรอบนี้ไม่พลาดครับสลับลายเข้าเร็วครับเบรกเร็วกว่าปกตินะครับแล้วก็สลับลายเข้าไปครับ ขึ้นมาจนได้ นี่ครับ replay จังหวะล้มของเอเนียปัสซินินี่ครับโอ้โหหันไปมองเพื่อนเลยครับตามกันเป็นพรวน โชคดีมีช่องโหว่พอดีและตรงนี้ครับเฟมิโนเรเก ไล่บี้กับมอร์บิเดลลี่ครับในขณะที่ฮอเก้มาตินสตาร์ท grid ที่ สิบหก ครับคุณผู้ชม ช่วงกลางๆ race เนี่ยก็ ไล่ขึ้นมาอยู่ถึง อันดับที่ หก เลยนะครับขึ้นมาได้เร็วมาก เปกโก้บัญญาย่าครับ นี่ปัญหาอีกแล้วอ่ะเออโค้งสิบห้าครับ แล้วนี่ก็ล้มลงไปของเฟมินาเดเกครับสนามนี้เกรซินี่สองคนไม่ค่อยดี คลิปหน้าหายครับจังหวะนี้ ล้มไปดื้อๆเลย แล้วหลังจากนั้นครับพอมาร์คมาเกสขึ้นนำขึ้นนำไปได้นะครับเบสเซคีก็โดนเปโดรคอสตาที่ race pace ดีเหลือเกิน จ่อท้ายครับ เปโดบีบระยะเข้ามาแต่ว่าเปโดรคอสตากับเบสเซคีเนี่ยใช้ยางเหมือนกันนะครับก็คือยางหน้า medium หลัง soft เปโดจ่อเข้ามาติดเลยครับ และจังหวะนี้พิงครับ บีบติดพิทไบเรอร์ลุ้น แล้วก็นี่เป็นกลุ่มหลังนะครับโปเอสปาการโร นี่จังหวะล้มของ โยฮันซาโก้ครับที่โค้งแปดซาโก้ก็ สนามนี้ไม่ดีซะเลยครับ โค้งแปดนี่ของแสลงของโยฮันเลย ล้มแรงครับ แล้วหลังจากนั้นครับฮอเก้มาตินที่ไล่เข้ามาจ่อแฟรงกี้มอร์บิเดลลี่ครับ แซงครับ ขึ้นมาจนได้ครับฮอเก้มาตินในขณะที่ลูก้าไมนี่ก็ไล่มาจ่อด้วยครับ บีบระยะเข้ามาจะแซงแฟรงกี้ แล้วแฟรงกี้ shortcut เลยครับ เลี้ยวไม่ได้ครับ โดน drop ไปหนึ่งอันดับที่โค้งเก้านะครับ เข้า chicane ไม่ได้ สุดท้ายก็ทำให้ลูก้าไมนี่นะครับ ขยับขึ้นมาอยู่อันดับห้า แล้วก็จบการแข่งขันตรงนี้ด้วยชัยชนะของมาร์คมาเกสคุณผู้ชม มาร์คมาเกสชนะ sprint เจ็ด สนามติดนะครับ แล้วก็ชนะ main race เจ็ด สนามติด เรียกได้ว่าเป็น double winner เจ็ด สนามติดต่อกัน และนี่คือสามนักบิดที่ได้ยืนบนโพเดียมสำหรับฮังการีนกลางปี มาร์คอันดับหนึ่งครับ อันดับสองเปโดร อคอสตา อันดับที่สามมาโกเบสเซคคีครับ โอ้โห จองอันดับหนึ่งตลอดเลยครับ มาร์คมาเกส สนามต่อไปก็จะไปแข่งกันที่เซอร์กิตเดอบาร์เซโลนากาตาลุญญาในประเทศสเปนครับ กับคาตาลุญญากลางปี วันที่ ห้า ถึง เจ็ด กันยายนครับ พัก หนึ่ง สัปดาห์นะครับสำหรับ โมโตจีพี มาดูคะแนนสะสมกันหน่อย คะแนนสะสมผลการแข่งขันก่อนดีกว่านะครับ ข้ามไปซะก่อน มาร์คมาเกสชนะไปครับ เวลารวม สี่สิบสอง นาที สามสิบเจ็ดจุดหกแปดหนึ่ง นะครับ เปโดรคอสตาอันดับสอง ห่างอยู่ สี่จุดสาม อันดับที่สามเป็นเบสเซคีครับ ห่าง เจ็ดจุดสี่ นะครับ อันดับที่สี่ฮอเก้มาตินครับ อันดับห้าเป็นลูก้ามารินี มารินีขึ้นมาได้ดีมากนะครับ จบ top ห้า ได้ยอดเยี่ยมเลย อันดับที่หก มอร์บิเดลลี่ครับ เจ็ด แบรดวินเดอร์ แปด โปเอสปาการโรครับ เก้า ฟรานเชสโกบาเนยาอันดับที่สิบ ฟาบิโอ กวาตาราโรครับ ชาร์ตในสนามนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับ อภิเลียสองคันน่ะ เค ที เอ็ม สาม ครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ Honda หนึ่ง แล้วก็รถแข่งจาก Yamaha หนึ่งคัน อันดับ สิบเอ็ด เป็นอาโอคุระครับ ไล่ขึ้นมาได้ดีเลย อันดับ สิบสอง มิเกล โอลิเวราครับ สิบสาม อเล็กซ์ริน สิบสี่ อเล็กมาเกสครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยอันดับที่ สิบห้า ที่มีแต้มนะครับ ก็คือฟาบิโอ ดิจิอันอันโตนิโอ ไล่มาจาก pit lane ครับ เอาเดเกหลังจากที่ล้มครับ ลุกขึ้นมาจบ race ในอันดับที่ สิบหก ครับ ซาโก้ไม่จบครับ มิลเลอร์ไม่จบ ราอูก็ไม่จบนะครับ แล้วก็มีโจอันเมียกับบาสเซนินี่ด้วยนะครับ ที่ไม่จบการแข่งขัน คะแนนสะสมครับ มาร์คเก็บไปเป็น สี่ร้อยห้าสิบห้า คะแนนแล้วคุณผู้ชม เก็บแต้มเต็มทั้ง sprint ทั้ง main race มา เจ็ด สนามติดต่อกันแล้วครับ โอ้โห ยอดมนุษย์จริงๆ หนีอเล็กมาเกสออกไปเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วครับ เปโก้บานาย่าอันดับสามนะครับ โดนทิ้งห่างออกไป สองร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน เกินครึ่งครับ อันดับที่สี่เบเซคคีครับ อันดับห้าเนี่ยเป็นของเปโดรคอสตาครับ ขยับขึ้นมา สอง อันดับหกมอบิเดลลี่ครับ อันดับที่เจ็ดดิกเจีย อันดับแปดเฟมินเดเกรครับ อันดับที่เก้าซาโก้ อันดับสิบเป็นของฟาบิโอกวาตาราโร สิบเอ็ดบินเดอร์ครับ สิบสองราอู สิบสามมารินี่ครับ สิบสี่เบียเลสสนามนี้ไม่ได้ลงนะครับ สิบห้าบาสเตียนินี่ สิบหกโอกุระ สิบเจ็ดมิลเลอร์ครับ สิบแปดเมีย สิบเก้าก็เป็นของอเล็กซ์รินครับ อันดับที่ ยี่สิบ ฮอเก้มาตินครับค่อยๆขยับขึ้นมาแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด โปยสปาการโร ยี่สิบสอง ทากะนาคากามิครับ ยี่สิบสาม เป็นโอลิเวร่า ยี่สิบสี่ ซาบาโดรี ยี่สิบห้า ออคุโซเฟนันเดสครับปิดท้ายบนตารางการแข่งตารางคะแนนสะสมด้วยก้องสมเกียรติจันทรานักแข่งชาวไทยครับลุ้นครับสนามหน้าที่กาตาลุญญาจะกลับมาฟิตสมบูรณ์ลงแข่งได้หรือไม่ คะแนนสะสมประเภท Constructor ครับดูคาตินำโด่งเลยครับมี ห้าร้อยสี่ คะแนนตามด้วยอ p ิเลียอันดับ สอง สองร้อยเจ็ดสิบหก ครับอันดับที่ สาม เค ที เอ็ม อันดับ สี่ Honda อันดับที่ ห้า เป็น Yamaha ครับ ประเภททีมครับดูคาติ Lenovo ทีมครับทีมโรงงานนำอยู่มี หกร้อยแปดสิบสาม คะแนนอันดับที่ สอง Gresini ครับ สาม วี อาร์ สี่สิบหก ดูคาติหมดเลยครับ หนึ่ง สอง สาม อันดับที่ สี่ เป็น Red Bull เค ที เอ็ม Tech ทรี อ่า เค ที เอ็ม Factory Racing ครับทีมโรงงานอันดับที่ ห้า Aprilia Racing หก Monster Yamaha ครับ เจ็ด Red Bull Tech ทรี นะครับอันดับที่ แปด เป็น Track House นะครับ เก้า Honda เอช อาร์ ซี ครับทีมโรงงานแซงทีมอิสระขึ้นมาแล้วนะครับ แอล ซี แอล น่าตกไปอยู่อันดับที่ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด เป็น Prima Pramac Yamaha ครับ นักบิดจากทีมอิสระนะครับอเล็กมาเกสยังนำอยู่แต่ว่าโดนแฟรงกี้บีบระยะเข้ามานะครับเล็กน้อยนะครับเพราะว่าสนามนี้อเล็กไม่ค่อยดีอันดับที่ สิบสาม ก็เป็นดิกเจียสามนะครับดิกเจียสี่เป็นอัลเดเกห้าซาโก้หกราอูเจ็ดเบียเลสนะครับแปดบาเซนินี่เก้าโอคุระสิบเป็นมิลเลอร์ครับสิบเอ็ดโอลิเวล่าสิบสองเฟรนันเดสสิบสามนะครับก้องสมเกียรติจันทรา ประเภททีมครับเกซินี่นำอยู่ตามด้วย วี อาร์ สี่สิบหก ครับห่างกันอยู่ เก้าสิบเอ็ด คะแนน แล้วก็อันดับ สาม เป็น เค ที เอ็ม Tech ทรี นะครับอันดับ สี่ Track House ห้า เป็น แอล ซี อาร์ Honda นะครับแล้วก็อันดับที่ หก คือ Prima Pramac Yamaha ครับก็นั่นคือทั้งหมดครับคุณผู้ชมสำหรับ บทสรุปของการแข่งขัน MotoGP สนามที่ สิบสี่ Hungarian Grand Prix ที่จบลงไปที่บาลาทอนพาร์คเซอร์กิตนะครับถือเป็นอีกหนึ่ง race ที่ น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายอย่างแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นคือมาร์ค มาเกสยังคงยอดเยี่ยมแล้วก็หาใครที่จะมาล้มเขาได้ยากจริงๆครับก็เอาละสนามต่อไปครับที่บาร์เซโลนาระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด ในเดือนกันยายนก็มาลุ้นกันดูครับใครจะเป็นคนที่หยุดมาร์ค มาเกสได้นะครับ